คุณหยงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ อย่างเห็นกันนะฮะ วันนี้ในช่วงเช้ามันพยายามยกขึ้นมาในช่วง
ครับผม
2-3 วันที่ผ่านมา แล้ววันนี้ก็มี retracement นิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ตลาดเสียทรง ผมคิดว่าอาจจะเป็นแค่การเขย่าในระยะในสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ภาพเนี่ยมันก็ยังเป็น bullish เหมือนเดิม
คือเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นใช่ไหมฮะ
เทรนด์ยังเป็นขาขึ้น แต่ผมมองว่าในจังหวะนี้น่าจะ พูดว่ายังไงดีล่ะ ไม่ใช่การพุ่งขึ้นไปทำ new high อ่ะ อย่างน้อยนะ จะต้องเห็น consolidation นิดนึงก่อนที่จะไปทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ
Consolidation คืออะไรครับ
เหมือนกับ sideway แล้วบีบตัวนะฮะ
อ๋อมีการบีบตัว
ครับ นั่นคือสมมุติฐานทางเทคนิคนะ
ก็คือยังไงก็ไม่น่าผ่าน 1,228 หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมมองว่าตลาดเนี่ยเป็น up trend ตอนนี้ตลาดอยู่ในขาขึ้นชัดเจน
ครับผม
เรื่องนี้คงไม่ต้องอธิบายเพิ่ม
คือคุณหยงไม่ได้พูดแต่เราคิดไปก่อน
เพียงแต่ว่าการขึ้นมันไม่ได้ขึ้นในจังหวะเดียว
<laughs>
อะไรนะฮะฮัลโหล
คุณหยงไม่ได้พูดแต่เราคิดตามที่คุณหยงพูดไง เลยคิดออกมาดังๆพูดออกมาดังๆแทน
<laughs> นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะไงต่อคะเชิญค่ะ
มันผมมองว่าน่าจะเห็น consolidation คือการสร้างฐาน ไม่ใช่พักฐานนะ การสร้างฐานนิดนึง
ครับผม
ส่วนจะไปต่อหรือไม่เนี่ย ผมมองมันก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นมากกว่าลงอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ เรื่องที่ ดูไม่ชัดอะไร
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
กลยุทธ์ในช่วงนี้คือยังไงต่อคะถ้าเป็นลักษณะนั้น
กลยุทธ์ในช่วงนี้เหรอ
ค่ะ
ถ้าสังเกตจะเห็นว่า ตลาดมี
หยงติดไมค์หน่อยค่ะใส่ปากหน่อยค่ะเสียงหาย
ฮัลโหลครับ
โอเคได้ยินชัดค่ะ
โอเค โทษทีครับ
ค่ะค่ะ
มันมีสัญญาณซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานเข้ามา
ครับผม
นะฮะ แต่ว่าตรงนี้มันจะ drive ไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย ผมก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
พูดถึงกลยุทธ์เนี่ย ผมมองว่าถ้ายังไม่มีของ คือจริง ๆ มันถ้ามีของเนี่ย เราน่าจะมีของเก็บอยู่ตั้งแต่ประมาณ 1,170
ครับ
นั่นคือสัญญาณซื้ออันสุดท้ายในมุมมอง
อืม
จากจุดนี้ถ้าคุณยังไม่มีของ ผมว่ารอนิดนึง เลือกตัวเข้านิดนึง ตัวที่อาจมีสัญญาณเพิ่งมีสัญญาณซื้อเนี่ยมันจะปลอดภัยมากกว่า
ค่ะ
ตัวไหนที่ไปไกลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากให้ระวัง
ค่ะ
เลือกยังไงดีครับตัวที่มีสัญญาณซื้อ
นะฮะ ตัวที่อะไรนะครับ
ตัวที่มีสัญญาณซื้อนี่เลือกยังไงดีครับ
เลือกยังไงแหมก็เลือกตัวที่เพิ่ง break high อะครับ ถ้าตัวที่มัน break high ไป
อ๋อทำ
4-5 แท่งแล้วก็ไม่เอา ดูง่ายๆเลยอย่าไปดูอะไรซับซ้อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ ลองดูเนี่ยอย่างช่วงที่มีสัญญาณซื้อล่าสุดเนี่ยพวกกลุ่มพลังงานแต่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
กลุ่มพลังงานตอนนี้ก็ต้องเลือกดูเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
กลุ่มพลังงานนี้เลือกยังไงดีครับ
โอ้อย่าถามผมอย่างนี้เลย
เอาเป็นเทคนิค
<laughs> ดูตามเทคนิคเนี่ยง่ายกว่าเพราะว่าถ้าคุณถามผมแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นมุมมองส่วนตัวทันทีซึ่งมันอันตราย
อ๋อ ดูแท่งให้หน่อย เดี๋ยวดูแท่งให้หน่อยสิกลุ่มพลังงานเลือกดูมาหน่อยนี่จะถามเป็นแท่ง
คุณก็ดูตามหลักของแท่งเทียนไปเลยดูตามหลักของเนี่ยตามทฤษฎีดาวก็ดีตามแท่งเทียนก็ดี
ปตทค่ะ อาทิตย์ ค่ะ สมมุตินะตามทฤษฎีดาวของคุณหยงนะคะ แท
ค่รับ
งกี่แท่งที่ทะลุไฮปตทฮะคุณฮิรันตอนนี้เรากำลังตามคุณอยู่นะ
ผมไม่มีชาร์ตปตทนะสิพี่
<laughs> วันนี้
พูดอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าคุณเห็นว่ามันทำ new high แล้วเพิ่งขึ้นมาแล้วมันอยู่ในระดับที่ stop loss เนี่ยมันไม่ไกลเกินไปในระดับที่คุณรับได้
ค่ะค่ะ อืม
ผมก็ไม่มองไม่เห็นเหตุผลว่าทำไม ที่จะไม่เข้า
อืม
อืมครับผม
โอ้
นะครับพูดอย่างนั้นไปดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ว่าจะเลือกตัวไหนเนี่ยการไปบอกว่าตัวไหนสำหรับผมเนี่ยมันพูดยาก
อืม
มันเป็น flavor ของแต่ละคน
ค่ะค่ะค่ะ
flavor ในเรื่องการลงทุนเลือกหุ้นมันเป็น
ค่ะ
flavor ของแต่ละคน
ในการตามแต่ละตัวใช่ไหมคะอืมอืมค่ะ
ใช่ นะพี่
เอ๊ะ คุณหยงครับ
แต่เซ็ตตอนนี้ดูโอเค
ค่ะ
แล้วผมก็มองว่ามันมีกำลังที่จะไปในขาขึ้นมากกว่าขาลงชัดเจนตอนนี้
คุณหยงมอง
ครับ
นะครับ
ว่ากำลังขาขึ้น
ถ้าหุ้นมันสร้างฐานใหม่แล้ว consolidation ก็ กัดทนกันนิดนึง แต่ ผมมองว่าถือแล้วถ้าถูกทางถือแล้ว let profit run ไปไกลๆตรงนี้น่าจะได้ return ที่น่าพึงพอใจ
ครับผม
ครับผม
กลยุทธ์การบริหารพอร์ตในช่วงที่ทำ consolidation อย่างเงี้ยก็คือให้ลงพลังงาน
อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้บอกให้ลงพลังงานผมบอกว่ายกตัวอย่างเช่นพลังงานซึ่งมีสัญญาณซื้อในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อ ก็คือก็ต้องมานั่งเลือกหุ้นกันว่าตัวไหนมีสัญญาณซื้อแล้วเราก็เก็บตัวนั้นเอาไว้
แน่นอน แน่นอน ครับ
โอเคก็
โอนคิดจะเป็นนักลงทุนต้องทำการบ้านครับผม
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องตีกราฟทำกัน
ครับ
อืมค่ะ
บ้านกันเก็บหุ้น
ค่ะเก็บหุ้น
ครับลองทำการบ้านดูนะ
ตอนนี้ทำเรื่องท็อปอยู่อะคุณหยงกับ IVL อะค่ะ
ท็อปก็โอเค IVL ก็โอเค
แนะแนะ
อืม
ให้ด้วย
ฮะผมแค่บอกโอเคนะผมไม่ได้บอกว่าอะไร
<laughs>
at your discretion ครับพี่
โอเคโอเค
ครับผมฮะ
ได้ได้คุณหยงก็ข้อระมัดระวังในการลงทุนแล้วคะตอนนี้
คืออย่างนี้หุ้นหลายๆตัวที่คุณเห็นโดดเด่นมาเนี่ยกลุ่มแบงก์หรือกลุ่มอะไรก็ดีเนี่ย มันมีสัญญาณซื้อมาสักพักละ
ครับ
ผมเป็น technical play ผมให้น้ำหนักเกี่ยวกับ chart pattern มากกว่าปัจจัยพื้นฐาน ฉะนั้นผมบอกได้คำเดียวว่า ผมจะเลือกหุ้นที่ คือผมจะเลือกการเทรด เลือกเข้าในจุดที่ผมเรียกว่า high probability trade เท่านั้น คือจุดไหนที่ดูแล้วมีความเสี่ยงต่ำมีโอกาสที่จะได้สูงตรงนั้นผมจะเข้าต่อให้ผมเห็นว่าหุ้นเนี่ยมันไปต่อแต่มันเสี่ยงสูงผมก็ไม่เล่น
อืม
อืม
ตอนนี้ผมว่า play safe ไว้นิดนึง ดูให้ละเอียดนิดนึงหุ้นที่กำลังมา หุ้นที่เพิ่งมาเพิ่งเบรกมีหลายตัวอยู่
ค่ะ
ครับผม
ก็หุ้นที่เราถามคุณหยงไปเมื่อสักครู่แหละคือหุ้นที่กำลังเบรกมานะคะ
ครับ
ฟังกับคุณหยงแล้วก็ต้องตีโจทย์แกให้แตกนะคะ <laughs> ต้องใช้ปัญญาเยอะเลย
ตอนนี้ผมว่าเล่นไม่ยากนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเลือกหุ้นเล่นไม่ยากมันมีหุ้นให้เล่นเยอะ
วันหลังฝากเล่นบ้างนะ
ครับผมดูไปเรื่อยๆเจอหุ้นให้เล่นเยอะมากเลย
<laughs> วันหลังฝากเล่นด้วยนะถ้ามันไม่ยากนะ
ฮะ
ถ้ามันไม่ยากอ่ะ
มันไม่ คืออย่างนี้ครับมันไม่ใช่หาไม่ได้พี่แต่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคุยกับพี่ม่อนนี่ต้องมีสตินะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ แหมตอนนี้คุณผู้ชมอาจารย์หยงป๋ายหยงแกก็บอกเรานะคะหุ้นหาไม่ยากแต่ต้องเบรกไฮทุกตัวเอาตัวนั้น
ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นพี่
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ